สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกๆ ท่านนะครับเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปม่วนๆ นำกันกับช่องขวัญใจไทบ้านคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้หน่วยฉายเฟิร์นฟิล์มภาพยนตร์มีงานเช้านี้ครับผม แต่เช้าเลย เป็นงานแต่งนะครับ บ่ได้ฉายหนังนะครับ พอดีท่านเจ้าภาพอยากได้เครื่องเสียงชุดมินิน้อยๆ ครับ 2 คูณ 2 มาลง เป็นงานมงคลนะครับเนาะ มาแต่เช้าแล้วพี่น้องนะ มาแต่ตี 5 มาฮอดบ้านเจ้าภาพประมาณ 6 โมงอยู่ ช่วงเช้าพอดี กำลังลงของ กำลังเดินอุปกรณ์อยู่ครับผม กำลังจะลองเสียงหน่อย <laughs> ครับผม เป็นยังครับ เฮ็ดคลิปธรรมดาบ่เป็นยังครับ <laughs> ให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับ วันนี้ชุด 2 คูณ 2 พี่น้อง ตั้งพื้นเลย บ่ได้ตั้งแฟลชอิหยังหรอก มันจะภาพแม่ครัวกำลังเตรียมอาหารการกินนะครับ ไว้รับแขก ยังจะสายกัน มีพิธีสู่ขวัญเจ้าบ่าวสาวนะครับเนาะ พิเศษ พิเศษมื้อนี้บ่ได้ฉายหนังพี่น้อง มางานเครื่องเสียง มินิมินิจักหน่อย น้อยแน่นในพี่น้อง <laughs> กำลังต่อระบบอยู่ครับพี่น้อง โอ้ มาแต่เช้าเลยครับ เดินทางมา โอ้ ตี 4 อยู่ มาไกลนะครับผม นี่จากชุมแพก็มาฮอดบ้านเจ้าภาพก็ 40 กิโลฮะ แถวที่เขตอำเภอคอนสารนะครับเนาะ ผิด อำเภอคอนสาร บ้านล็อกซอย 3 นะครับ เขตนี้นะครับเนาะ ขึ้นไป
ลองไหม เสร็จแล้ว
เดี๋ยวไปต่ออยู่ โอ้ ตัวนี้ ตัวนี้ ไปไป เดี๋ยวห้องน้ำดิ เห็นไหม ไปพี่น้องมึงจักหน่อย ขอให้เด็ด <coughs> กำลังต่อสายนี่พี่น้อง ระวังเด้อ เฮ้ย มาหน่อย ระวัง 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 พี่น้องจักหน่อยพอ เดี๋ยวเบิ่งม่วนๆ นำกัน กะให้รับงานไปพี่น้อง พอได้นั่นไป จริงๆ กะพอได้รับงานเครื่องเสียงบ่ได้หรอก <laughs> นี่เนี่ยครับ มันว่างกะได้ครับ ถ้าบ่ไกลกันไป ว่าแต่เจ้าภาพเพิ่นพอใจในผลงานเป็นว่า เดี๋ยวตัว โอเคครับพี่น้อง กำลังกุกกุกเกียวอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวอันนี้นี่ใส่ ไม่ซ้ายขวา ไม่ซ้ายขวา โอ้ยสายมันนั่นเนาะมันเย็นเนาะ อากาศหนาวพี่น้องหนาวหนาวเพิ่งจะหนาวเดือนธันวาครับ เพราะมันสิบ่หนาวปีนี้ <laughs> หนาวได้สองมื้อสูงขึ้นสูงขึ้น นี่พร้อม นี่ลูกไม้ น้ำหอม แต่ร้องคาราโอเกะ ได้
ได้ทดลองเสียงว่ามัน เสียงที่เพิ่น
เอา ทั้งวันนั่นติ โอ้ยทั้งหมดเลย โอ้ย คัดเอายังเจ็บ มีปักมิกนี่เลย เจ็บปักมิก
ขึ้นมาที่แรกยาขึ้นมา ยาพอได้ใส่เพียงสองเพียยานั่ง ติดแล้ว อันนี้ฉีดยาใบแหลมยาใบแหลมนี่ผสมหลายๆพวก ไอ้โบแรมพวกนี้
เปิดไฟก่อนเลย 2 3 2 3 หมอกลุกอยู่ หมอกลุก เดี๋ยวก่อนพี่น้อง ขออนุญาตประคำนะครับ ขอทดสอบเสียง
พอไป
บ่ได้เลย แป๊บนึงพี่น้อง โอเค นี่ลิงก์ วอลลุ่ม ขออนุญาตลองซาวด์เสียง จักหน่อยครับ มาละ ไปแล้วครับ มินิ มินิ พี่น้อง ขอบคุณหลายเด้อสำหรับผู้พันดนตรีประกอบในคลิปนี้ครับ ขออนุญาตมาทดสอบเครื่องเสียงจักหน่อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณหลายเด้อสำหรับการติดตามรับชมเบิ่งนำกันม่วนๆ ครับผม ครับผม ขอเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ